รูปแบบมีปันผลกับไม่ปันผล ตัวแทนเองมักจะพูดให้ลูกค้าสำคัญผิด และลูกค้าเองก็ต้องระวังคำว่าเงินปันผลนะครับ มันการันตีรับรองไม่ได้ แต่ถ้ามีเงินจ่ายคืนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยชัวร์เลย
อืม
สัญญากรมธรรม์เป็นสัญญาที่ใช้ฟ้องร้องคดีตามกฎหมายได้นะครับ ดูให้ดีในเล่มประกันของท่านนะครับ ผมชื่อสนิทแก้วนวลนะครับ อยู่กับบริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่โซนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ รูปแบบในการจ่ายของประกันชีวิตเนี่ย มีสองรูปแบบ แบบแบบแรกคือแบบที่ไม่มีเงินปันผล แบบที่สองคือแบบที่เขาใช้คำว่ามีเงินปันผล ขออนุญาตวงเล็บถ้ามี ไอ้แบบที่ไม่มีเนี่ยเขาจะระบุเลยครับว่าถ้าไม่มีนะ ระบุไปเลยว่ามีเงินคืนกี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์ของทุนประกันภัย เราจ่ายเบี้ยประกันเป็นบาทเนาะ แต่ในการจ่ายของประกันชีวิตเนี่ย จ่ายเงินคืนระหว่างสัญญา หรือเงินครบสัญญา หรือเงินคืนกรณีที่มรณกรรมคือเสียชีวิตก่อนระหว่างสัญญา เขาใช้คำว่าจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือทุนประกันภัย ถ้าพูดทุนแล้วเดี๋ยวลูกค้าคิดว่าทุนที่ฉันจ่ายไปทั้งหมดหรือเปล่าไม่ใช่ เป็นศัพท์คำว่าจำนวนเงินเอาประกันภัย ไม่ใช่เบี้ยประกันที่ลูกค้าจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาศัพท์ของเขารูปแบบประกันที่ระบุว่าไม่มีเงินปันผลเนี่ยเขาจะเป็นแบบการันตีจ่ายมากกว่า การันตีจ่ายแน่นอนคือแน่นอน ไม่ว่าวันนี้ดอกเบี้ยหรือภาวะกำไรขาดทุนอะไรต่างๆจะยังไงประกันชีวิตเล่มนี้ที่ระบุไว้เงินคืนเท่านี้บาท ก็ต้องเป็นเท่านี้บาทเลยครับตามสัญญา เช่นมันบอกว่าลูกค้าทุนประกันหนึ่งล้านส่งเบี้ยปีละแสนนะฮะเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินประกันภัยคือล้าน ล้านคูณหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ส่งเบี้ยปีละแสนแสดงได้คืนปีละหมื่นบาท ทุกปีอย่างนี้ นี่คือการตีเลย ถ้าเขาระบุว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเขาการันตีจ่ายเลยครับ ไม่ต้องอ้างอิงภาวะขาดทุน อ้างอิงภาวะของสถานการณ์ปัจจัยภายนอกมากระทบไม่มีผลนะครับ แต่บางแบบบางแบบครับ มันจะมีคำว่าจะจ่ายเงินปันผลประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ วงเล็บด้วยนะครับ ตามกรมธรรม์ตามสลักสัญญากรมธรรม์เป็นสัญญาที่ใช้ฟ้องร้องคดีตามกฎหมายได้นะครับ ดูให้ดีในเล่มประกันของท่านนะครับ มันเขียนไว้เลยครับ ปันผลวงเล็บถ้ามี นั่นหมายความว่าถ้าบริษัทมีผลประกอบการในรอบปีที่ผ่านมามีกำไร จึงจะปันผลให้ลูกค้า
อืม
แต่ปันผลเนี่ยจะเท่ากับเปอร์เซ็นต์ที่เขาระบุหรือไม่การันตีไม่ได้เหมือนกัน เช่นบอกว่าประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่จริงให้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ตัวแทนหลายคนมักจะใช้โอกาสนี้ครับ ในหลายคนผมเจอในท้องตลาดแค่เพิ่งทำไปกับญาติ ญาติมาขายส่วนมากจะซื้อง่ายนะครับ นะฮะ แต่เรามาบอกเป็นยังไงเหรอ อ่าเขาบอกเนี่ยมีเงิน ปันผลมาดูแล้วอ๋อ ผมดูแล้วปันผลผมบอกลูกค้าลูกค้าก็คือญาติขายเขาต้องเชื่อญาติมากกว่าเรา แต่ในเล่มมาดูเล่มปั๊บ วันหลังเราไปไงแต่ญาติก็ออกไปแล้วไงญาติเขาออกจากอาชีพไปแล้วแต่ผมก็ไปผมไม่ทิ้งความพยายามนะครับรายนี้นี่ผมยังตามอยู่ทุกวันนี้นะครับประมาณห้าปีแล้วนะ
อืม
เขายังเปรยๆมาเลยว่า เพราะผมเช็คแล้วน้องเขาออกไปแล้ว แล้วเขาบอกอันออกไปแล้วเขาไม่เกรงใจไงเขาก็เห็นเราเป็นคนสำคัญมากกว่าแล้วกันเนี้ยเพราะเราไปบ่อยกว่ากว่าน้องเขาที่ออกไปแล้ว เขาบอกเดี๋ยวเอาเล่มให้ดูทีนึงพี่ช่วยดูหน่อย ก็เดี๋ยวเราก็คงบริหารให้เขาที่เขาไม่เสียเปรียบนะครับ ก็ถ้าดูประกันแล้วยี่สิบ เอ่อครบสัญญา เสมอตัว เสมอตัวครับเบี้ยจ่ายไปกับได้คืนแต่มาเอาปันผลมามาคุยเนี่ยมีกำไรอยู่บ้าง แต่กำไรหรือเปล่าไม่รู้อะครับต้องรอให้ครบถึงยี่สิบปีหรือสิบแปดปีมาสิบแปดปีมั้งครับมาสิบแปดทับทับสิบของเขานะครับส่งสิบคุ้มครองสิบแปดปี อันนี้ส่งมาแล้วห้าปีรู้สึกนะครับ แต่ในบางแบบประกันในบางบริษัทที่ผมเจอเนี่ยฮะ มีทั้งเงินคืนแบบการันตีคืน และมีคืนปันผลในแบบประกันแบบนั้นเลย แต่ปันผลต้องบอกลูกค้าเหมือนกันว่าปันผลเนี่ยเมื่อส่งเบี้ยครบเนี่ยต้องรอผลประกอบการนะครับว่าจะ ปันผลให้เท่าไหร่ เดี๋ยวลูกค้าจะมีจดหมายรับแจ้งทุกปีทราบเป็นระยะระยะครับ เพื่อความสบายใจ บอกไม่ได้แต่เงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมีครับ ผมอยากให้ลูกค้าซื้อแบบที่การันตีแน่นอนมากกว่าคือแบบที่ไม่อิงเงินปันผล นะครับแต่ ถ้ามันได้เพิ่มก็ดี ใช่ไหมครับมันได้เพิ่มก็ดีไงปันผลนะแต่ถ้าไม่ปันผลก็ขออย่าขาดทุน จ่ายประกันไปแล้วเงินออมนะครับกี่ปีละเป็นเงินกี่บาทได้คืนเท่าไหร่ตามสัญญาถ้าไม่ขาดทุนโอเค และถ้ามีปันผลมาด้วยของแถมก็ยิ่งดีเพราะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ประกันบางแบบ ก็มีทั้งเงินคืนแบบการันตี และเงินคืนปันผลเข้ามาด้วยในเล่มเดียวกันก็มีครับ
อืม
นะครับซึ่งก็ยิ่งกำไรมากขึ้นครับ นะฮะแต่บอกลูกค้าว่าคือให้ระวังว่าถ้าเกิดตัวแทนไปขายหรือช่องทางไหนไปขายลูกค้าชูประเด็นเรื่องปันผลเนี่ยระวัง มันจะไม่ได้ดั่งใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประกันก็ใช่ว่าจะกำไรเสมอไปหรือไม่
อืม
นะครับเจอเป็นขายประกันประเภท
อืม
เคสที่มีความการเคลมสูงนะครับ นะครับอ่าก็อาจจะขาดทุนได้นะครับ ประกันชีวิตควบการลงทุนก็คือเป็นประกันออมทรัพย์นี่แหละครับแต่ว่า ไอ้เบี้ยเบี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเขาจะแบ่งเอาไปไปเอาไปเรื่องของการลงทุนเสียเสียส่วนหนึ่งคุ้มครองชีวิตส่วนหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของชีวิตลูกค้าแต่ละคน เช่นช่วงชีวิตลูกค้า คนที่มีความเสี่ยงสูงเรื่องของรับผิดชอบอยากคุ้มครองสูงสูง เขาเอาเบี้ยเทไปเรื่องความคุ้มครองชีวิต ไอ้ลงทุนเนี่ยน้อยหน่อย แต่พออายุมากขึ้นภาระหนี้สินหมดลูกเรียนจบ
อืม
เอาเบี้ยประกันชีวิตร้อยบาทเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาไปคุ้มครองน้อยหน่อยแต่เอาไปลงทุน top up เยอะหน่อยเพื่อหวังกำไรเรื่องของการลงทุน แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไอ้พวกหุ้นลงทุนในเอ่อ หน่วยลงทุนต่างๆครับก็ที่บอกครับมันต้องเลือก ให้ดี นะครับว่าหน่วยลงทุนตรงไหนลงที่ไหนแล้วมีผลกับการกำไร นะครับขาดทุนหรือไม่ บางทีใจหายครับปีสองปีก็ดิ่งร่วงไป ไม่รู้ตัวเลยไปขึ้นทีก็อีกหลายปี งั้นต้องใจเย็นกับกับการซื้อประกันแบบนี้ว่ามีการกราฟกันขึ้นลงของพวกหน่วยลงทุนของหุ้นต่างๆมันก็คือตามตามภาพของปัจจัยภายนอกอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ผมเองก็ที่บอกว่า แต่ซื้อประกันตัวนั้นเราเรียกว่าถ้าเน้นคุ้มครองชีวิตเหมาะครับ มันมันได้คุ้มครองชีวิตที่สูงกว่าแบบประกันสามัญทั่วไป แต่เรื่องของผลประกอบการที่แบบเงินคืนแบบการตีอ่ะก็ยังการตีไม่ได้ครับผมบอกลูกค้าเลย แต่ถ้าเน้นคุ้มครองชีวิตทุนสูงโอเคเหมาะ